ภาคใหม่ขวัญใจนักล่ามาถึงแล้ว มันจะสุดยอดขนาดไหนมาดูกันใน Monster Hunter Wilds Video Review ณ Forbidden Land หรือว่าดินแดนต้องห้าม มันคือดินแดนที่ถูกตัดขาดจากอารยธรรมมนุษย์มาร่วมพันปีทำให้ทุกคนเชื่อว่ามันคือดินแดนรกร้าง ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ จนวันหนึ่งสมาคมนักล่าได้อนุมัติให้มีการสำรวจ เพื่อศึกษาวิจัยดินแดนต้องห้าม และในจังหวะนั้นทีมสำรวจก็ได้พบกับเด็กชายลึกลับ นามว่านาต้าที่รอนแรมอยู่กลางทะเลทราย หลังจากพากลับมาที่ปลอดภัย นาต้าก็เล่าว่าเขามาจากกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า Keeper หรือผู้ปกปักรักษา หมู่บ้านของพวกเขาถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดลึกลับ และเขาน่าจะเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียว เราในฐานะนักล่าฝีมือฉกาจจึงถูกเรียกตัวให้มาร่วมงานกับทีมสำรวจ เพื่อไขปริศนาของดินแดนต้องห้าม และหาทางพาเด็กคนนี้กลับบ้าน Monster Hunter ไม่เคยเป็นเกมที่เน้นเนื้อเรื่อง แต่ในภาค Wilds มันจะเป็นการเน้นเนื้อเรื่องยิ่งกว่าที่ผ่านมา นอกจากจุดเริ่มต้นที่เปิดมาอย่างลึกลับ ปมปัญหาที่เป็นหัวใจหลักของเรื่องก็ดูแปลกใหม่ แถมเข้ากันดีกับความเป็นเกม Monster Hunter และการเล่าเรื่องก็มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะคราวนี้ตัวละครของเราพูดได้แล้ว ไม่ยืนเป็นใบ้แบบในภาค World ทำให้ตัวละครของเรามีส่วนร่วมมีการโต้ตอบในทุกเหตุการณ์ แม้ว่าตัวละครของเราก็ยังแข็งไปนิดนึง แบบเป็นฮีโร่ไร้จุดอ่อน ยึดมั่นความถูกต้อง แต่พี่แกก็จืดไปหน่อย และถ้าคุณต้องการน้องแมวคู่หูของเราก็เปลี่ยนให้เขาพูดภาษาคนได้ด้วย ไม่ได้ส่งเสียงแง้วแง้วแล้วก็อ่านซับอย่างเดียวแบบเมื่อก่อน แต่ถ้าใครชอบแบบเดิมเราก็ปรับได้
I can't wait to explore more. So keep me around, yeah?
Oh, you're stuck with me. Don't worry.
บรรดาเพื่อนร่วมทีมของเราก็ไม่ได้เป็นแค่จุดรับ quest กับจุด craft ของ พวกเขาคือตัวละครที่จะเดินทางและเดินเรื่องไปกับเราทำให้เราผูกพันกับพวกเขาทั้งในด้านเนื้อเรื่องและก็เกมการเล่น อย่างที่รู้กัน Monster Hunter มันคือเกมที่เกี่ยวกับการล่ามอน ดังนั้นเรื่องราวในภาคนี้ก็ยังเป็นการหาเหตุผลให้เราออกไปตบมอนสเตอร์ แต่เหตุผลที่เขาใส่มาแต่ละช่วงมันจะดูฟังขึ้น มีความจำเป็นจริง ๆ ที่ทำให้เกิดภารกิจล่ามอน และตลอดการเดินทางเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ที่ยิ่งทำให้เราอินไปกับการรับบทนักล่า มันน่าสนใจกว่าในภาค World แต่คุณภาพก็ยังคล้ายๆ หนังฮีโร่ทั่วไป บางจังหวะมันก็เว้นช่วงนานไปนิดกว่าเรื่องจะเดิน ด้วยความที่เกมนี้เราจะต้องฟาร์มของล่ามอนสเตอร์ มันเลยมีช่วงที่เรื่องไม่เดิน ปล่อยให้เราฟาร์มเล่นซะมากกว่า และบรรดาตัวละครที่เป็นพล็อตเสริม ก็ไม่มีซีนเยอะเท่าที่ควรโผล่ไม่กี่ฉากก็ไม่มีบทแล้ว แต่ยังว่าครับนี่คือเกม Monster Hunter การใส่เรื่องราวเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว
I don't know about that. I think you can't get a finished product without all the components coming together, right?
สิ่งที่ทำให้ผมที่ไม่เคยเล่น Monster Hunter มาก่อน ได้ลองจับภาค World เป็นภาคแรก ส่วนหนึ่งก็คือบรรยากาศ โลกของ Monster Hunter จะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ เร้าใจ แต่ก็มีความอบอุ่น มีความน่ารัก ผมที่ช่วงนั้นกำลังติดเกมโซหนักๆ มาเจอเกมนี้เลยอยากลองรสชาติอื่นบ้าง แต่ในภาค Wilds มันเป็นบรรยากาศที่ต่างไปหน่อย ในขณะที่ภาค World เราคือนักล่ารุ่นใหม่ที่ตามหลังรุ่นเก่ามาอีกที ตอนที่มาถึงเราก็เลยมีห้องครัว มีบ้านพัก มีเขตที่เป็นเมืองของนักล่า มาในภาค Wilds เราจะรับบทเป็นรุ่นหนึ่งบ้าง เรามาสู่ดินแดนใหม่ที่สมาคมนักล่าไม่เคยเดินทางมาถึงทำให้มันเป็นบรรยากาศของการบุกเบิก เป็นรุ่นแรกที่ได้เรียนรู้ความเป็นไปของดินแดนต้องห้าม ฐานหลักในแต่ละเขตจะไม่ใช่เมืองแบบในภาค World แต่มันจะเป็นแคมป์ตั้งกันแบบชั่วคราว จุดที่เป็นเมืองจริงๆ จะเป็นที่อยู่ของชนเผ่าประจำพื้นที่นั้น เพราะเขาอยู่มานานแล้ว
Forest ours. You respect.
ระบบเกมก็ถูกเปลี่ยนให้สื่ออารมณ์ในแบบเดียวกัน คุณต้องทำอาหารกินเอง คุณต้องเลือกจุดตั้งแคมป์เอง ไม่มีการเลือกให้ คุณต้องชั่งน้ำหนักเอาเองว่าจะตั้งตรงไหน จุดนี้อาจจะปลอดภัยแต่ก็เดินทางไกล จุดที่เสี่ยงอยู่ใกล้ทรัพยากร แต่ก็อาจจะโดนมอนสเตอร์เดินมาทุบทิ้ง การกินอาหารก็อย่างที่บอก นักล่าแต่ละคนต้องดูแลตัวเอง อาหารจะดีแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าคุณมีวัตถุดิบเยอะเท่าไหร่ ตัวเลือกน้อย buff ที่เลือกได้ก็มีน้อย ถึงจะไม่ได้ feel แบบภาค World แต่เราก็ได้บรรยากาศของความเป็นรุ่นแรก
Sounds like we've got our work cut out for us.
รายละเอียดฉาก รายละเอียดมอนสเตอร์ และก็แอนิเมชันของแต่ละตัวก็ยังคงน่าประทับใจเหมือนเดิม มอนสเตอร์ทุกตัวถึงจะเป็นระดับต่ำ เราก็ยังได้เห็นถึงความใส่ใจในการทำแอนิเมชันถึงขั้นมีมอนสเตอร์ที่เหมือนจะเป็นของเหลว อันนี้แบบสุดจริง แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมแอบชอบภาค World มากกว่า นั่นคือเพลง เพลงธีมของภาค Wilds ไม่แย่ เพราะเพลงประจำตอนสู้มอนแต่ละตัวก็ยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม แต่ในภาค World มันโคตรจะติดหู ขนาดไม่ได้เล่นตั้งนาน ผมยังจำธีมของภาค World ได้ เพลงของมอนโอโดการอนผมก็ชอบมาก ของภาค Wilds ก็ดีแหละ แต่เพลงภาค World มันติดหูมากกว่า การนำเสนอโดยรวมทั้งดีไซน์ทั้งระบบ มันก็คือภาค World เลย แต่เป็นภาค World ที่เข้าถึงง่ายกว่า ความซับซ้อนความน่าเบื่อหลายอย่างถูกตัดทิ้ง มีระบบที่ช่วยให้เกมเล่นสะดวกขึ้น อย่างบรรดา quest ย่อยที่เราทำเพื่อปลดลูกเล่นใหม่ มันจะเป็นแค่การจับสัตว์ตัวเล็กแค่ตัวเดียว หรือไม่ก็ล่ามอนที่ปกติเราก็ทำอยู่แล้ว ตัวเดียวทีเดียวจบ จะมีแค่พวก quest เสริมไกลๆที่อาจจะยากหน่อย แต่ส่วนใหญ่ใช้เวลาแป๊บเดียว การฝากให้ชาวบ้านช่วยเก็บของก็ไม่ต้องตามใส่ปุ๋ยเหมือนการที่เราปลูกผักในภาค World พอเราบอกแล้วว่าจะเอาอะไรก็ทิ้งไปเลย รอกลับมาเอาของอย่างเดียว จะมีเงื่อนไขแค่ว่าของชิ้นนั้นจะได้มากน้อยเท่าไหร่อยู่ที่ระดับความหายาก แต่ถึงไม่ได้ของที่เราเลือก เขาก็ยังให้ทรัพยากรที่ใกล้เคียงกับของที่เราเลือก ให้เราเก็บมาใช้ได้อยู่ดี การกินข้าวเพื่อเอา buff อย่างที่บอกเราต้องมีเครื่องปรุงเพื่อเอา buff เอา skill แต่ละแบบ เหมือนจะยุ่งยากแต่จริง ๆ แล้วมันตัดการเสี่ยงดวงทิ้งไปเลย ไม่มีการกินแล้ว skill ไม่ติด คราวนี้คุณใส่เครื่องปรุงอะไรก็ได้ skill ตามนั้น เครื่องปรุงแต่ละอย่างจะเป็นรางวัลจากการทำ quest หาเก็บใน map หรือแลกมาจากชาวบ้านด้วย item อย่างอื่น ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ตัวเลือกหลาย ๆ แบบ คุณก็ต้องทำ quest ออกสำรวจทำอะไรที่เป็นความสนุกของเกมนี้อยู่แล้ว และยิ่งคุณผูกมิตรกับคนในหมู่บ้าน บางครั้งคนในหมู่บ้านนั้นจะเชิญเรามากินข้าว ที่เป็นการให้ buff ยิ่งกว่าการทำอาหารเอง แต่มันจะสุ่มเป็นบางจังหวะ เพราะงั้นก็อย่าฝากความหวังไว้กับชาวบ้าน เตรียมเสบียงของเราเองดีที่สุด
Let us eat.
Shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack!
และอย่างหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้นั่นคือภาคนี้มีระบบฤดู ฤดูแต่ละช่วงจะทำให้ฉากเปลี่ยน ทรัพยากร สัตว์แต่ละชนิด monster ก็จะมาไม่เหมือนกัน ถ้าเราอยากได้อะไร อยากล่าตัวอะไรบ้าง เราก็ต้องเรียนรู้ว่าอะไรบ้างที่อยู่ในฤดูนั้น แต่เกมก็ให้เราข้ามเวลาได้ ใช้แต้ม guild point 300 แต้ม อาจจะเหมือนเยอะ แต่ถ้าคุณเล่นเยอะอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา การ craft อาวุธกับชุดเกราะ ถ้าใครเป็นมือใหม่ ภาคนี้จะมีระบบแนะนำ ด้วยความที่ UI ภาคนี้ก็ยังเป็นของภาค World ที่ก็ยังรกลายตาไปหมด มือใหม่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันดูยาก ถ้าไม่รู้ว่าจะอัปเกรดจะ craft ของชิ้นไหน ลองกด recommend แล้วเกมจะ list มาเลยว่าของที่เหมาะกับการเล่นของเรามีอะไรบ้าง ใครเป็นผู้เล่นหน้าเก่าเชี่ยวชาญมอนฮันอยู่แล้ว ตัวเลือกนี้ก็ไม่จำเป็น แต่มันเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ แต่ส่วนตัวผมก็แอบรู้สึกว่าฟีเจอร์บางอย่างมันมาช้าไปนิด กว่าคุณจะได้ฟีเจอร์ฝากชาวบ้านเก็บของ คุณต้องเล่นไปพักหนึ่งเลย ส่วนตัวผมคือ 10 ชั่วโมงกว่าจะได้ ตอนแรกผมก็นึกว่าไม่มีแล้วต้องเก็บเองตามแผนที่ ปรากฏว่าอ๋อมีให้ใช้นี่หว่า พอเล่นไปอีกก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ นี่เราต้องตามไปทุกหมู่บ้านเพื่อเก็บของกลับมาจริงๆเหรอ พอเล่นไปอีกหลายชั่วโมง จุดบริการรับของถึงได้ปลดออกมา มันอยู่หลังช่วง end game นี่เอง คือผมเข้าใจครับว่าเนื้อเรื่องหลักของมอนฮันมันเป็นแค่ช่วงสอนการเล่น แต่ฟีเจอร์สำคัญแบบนี้รีบเอามาให้ใช้หน่อยก็ได้ และอย่างหนึ่งที่หลายคนน่าจะคิดเหมือนกัน คือเกมนี้มันมีหลายช่วงเลยที่ภาพไม่สวย บางช่วงภาพมันดูเหมือนเกมยุค PS3 ซึ่งปัญหานี้ผมไม่เห็นด้วยทั้งหมด ถ้าลองสังเกตดีๆ ลองเปิด Photo Mode โดยเฉพาะฉากป่า Scarlet Forest คุณจะได้เห็นว่าเขาใส่รายละเอียดเยอะขนาดไหน มันสวยงาม มันมีชีวิต เห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยใช้ชีวิตตามวิถีตัวเอง คือมันดูดีมากถึงขนาดเล่นในมุม first person ก็ยังได้ บอกเลยว่าตอนเดินด้วยมุม first person ผมรู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกมแบบ Jurassic Park อะไรแบบนั้นเลย ปัญหาที่ทำให้ภาพมันดูไม่สวย นั่นคือการให้แสง ฉากเดียวกันแต่แสงจืดชืดก็ดูไม่สวยแล้ว อย่างใน map Oilwell Basin ตรงแอ่งโคลนนี่คือชัดมาก ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้คือการปรับสุดทุกอย่างพร้อม Ray Tracing นะครับ เล่นมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกแบบถามจริง เอางี้จริงดิ คือมันไม่ใช่ปัญหาของเทคโนโลยี มันคือปัญหาของงานศิลป์เพราะว่ามันคือการพยายามให้ผู้เล่นเห็นชัดไว้ก่อน เน้นเกมการเล่นเข้าว่า แต่อย่างที่บอกครับบางฉากนี่แบบเอาจริงดิ ส่วนในด้านคอนเทนต์ พูดตามตรงตอนนี้มันอาจจะไม่เยอะสมกับชื่อเกมมอนฮันเล่นมาสัก 50 ชั่วโมง มีชุดมีอาวุธเทพ ก็เริ่มไม่อยากเล่นแล้ว แต่เรื่องนี้คงเป็นปัญหาอีกไม่นาน ระหว่างที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ อีกเดือนกว่า Monster Mizutsune ก็จะอัปเดตมาให้เล่นฟรี และดูจากระบบเกม ยังไงภาคนี้ก็ต้องมีภาคเสริมแบบ Iceborne ดังนั้นรอสักหน่อย คนเวลาเล่นไม่เยอะอาจจะยังไม่เบื่อเร็ว แต่คนติดจอทั้งวันต้องใจเย็นนิดนึง
Fishing's all patience.
Monster Hunter Wilds ก็คือ Monster Hunter World ที่เร็วขึ้น ยืดหยุ่น เข้าถึงง่ายกว่าเดิม ใครเคยเล่นภาค World มาก่อน พอจับภาคนี้คุณจะเป็นทันที แต่ถ้าใครไม่เคยเล่น นี่ก็เป็นภาคที่เหมาะกับมือใหม่ การใช้อาวุธแต่ละชนิดมันจะเหมือนตัวละครหนึ่งในเกม Fighting มันจะมีจุดแข็งจุดอ่อน มี moveset มีรูปแบบการกด ใครถนัดชิ้นไหนก็ต้องลองเล่นดู ถึงจะเป็นอาวุธเซตเดิมจากภาค World ไม่มีของใหม่ แต่อาวุธทุกชิ้นก็มี moveset ที่มาพร้อมกับระบบใหม่ในภาคนี้ และก็ต้องขออภัยที่ทั้งวิดีโอนี้ ท่านผู้ชมก็ยังจะได้เห็นผมเล่นแค่ Charge Blade เพราะนี่คืออาวุธ main ของผม ระบบใหม่ของภาคนี้ อย่างแรกนั่นคือการ Sneak Attack จังหวะที่มอนสเตอร์ยังไม่เห็นเรา เราสามารถทำการลอบโจมตี เปิดการต่อสู้ด้วย damage สูง อันนี้เป็นลูกเล่นที่ผมอยากทำตั้งแต่ภาค World ในที่สุดก็ได้ทำจริงๆ และถ้าใครชอบใช้อาวุธที่สามารถตั้งรับ บางจังหวะมันจะเกิดการ Power Clash ดันโล่กับมอนสเตอร์ เราต้องรัวปุ่มผลักมันออกไป แถมคุณสามารถทำ Perfect Guard ถ้าคุณกดติดและกดโจมตี มันจะเกิดท่าตีสวนตามรูปแบบของอาวุธแต่ละชนิดทำให้อาวุธที่สามารถตั้งการ์ดยิ่งน่าใช้กว่าเดิม แต่ดาวเด่นของระบบภาคนี้นั่นคือการโจมตี Focus Strike เราสามารถเหนี่ยวไก L2 หันเล็งด้านที่จะโจมตี ช่วยเราตีโดนง่ายขึ้น และถ้าคุณกด R1 ในจังหวะนั้น มันจะเป็นท่า Focus Strike ท่าโจมตีใหม่ที่อาวุธทุกชิ้นสามารถทำได้ เราสามารถสแปมท่า Focus Strike หรือจะผสมรวมกับท่าเก่าที่ก็ทำได้อย่างลื่นไหล เท่านั้นยังไม่พอ เราสามารถเปิดแผลมอนสเตอร์ด้วยการโจมตีซ้ำที่เดิม ระหว่างที่เรากดเล็ง เราจะเห็นแผลเป็นจุดสีแดง และถ้าเราโจมตีใส่ตรงนั้นด้วย Focus Strike มันจะกลายเป็นท่าพิเศษซ้ำแผลจนแตก ในจังหวะที่แผลแตก มอนสเตอร์จะถูกล็อกอยู่กับที่ แถมเราจะได้วัตถุดิบจากการทำให้แผลแตก ยิ่งแตกเยอะก็ยิ่งได้ของเยอะทำให้การตัดหางไม่ใช่ทางเลือกเดียวในการเอาโบนัส เราต้องสร้างแผลเยอะๆระหว่างการต่อสู้ แต่บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องเกิดแผล จังหวะที่มอนสเตอร์ใช้ท่าโจมตีหนัก อย่างพ่นไฟ ปล่อยพลัง หลังจากที่มันทำเสร็จ ถ้าเรากดเล็งเราจะเห็นว่าส่วนหนึ่งของมอนสเตอร์มันเรืองแสงชั่วคราว นั่นแปลว่าถ้าเรา Focus Strike ตีทันพอดี เราจะได้ใช้ท่าซ้ำแผลแบบฟรีๆ Focus Strike กับการสร้างบาดแผลกลายมาเป็นพื้นฐานแบบใหม่ เพราะการปั่นแผลจะทำให้มอนสเตอร์เสียหลัก การเกาะมอนสเตอร์ก็เป็นการสร้างแผลได้หลายที่ หรือจะเลือกที่เดียวและใช้ท่าพิเศษเพื่อทำ damage เยอะๆ ยิ่งในจังหวะ co-op การสร้างแผลให้เพื่อนตีก็เป็น tactic ที่ดีมาก นอกจากความยืดหยุ่นยังมีความเร็ว ในภาคนี้เราไม่ต้องวิ่งขาแหก เพราะเรามี Seikret นกยักษ์ที่เป็นสัตว์ขี่พาให้เราเดินทางได้อย่างรวดเร็ว map ของภาค Wilds ก็ยังมีความซับซ้อนเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณ mark จุด mark ตัวมอนสเตอร์ คุณไม่ต้องวิ่งหลงทางเหมือนเมื่อก่อน Seikret จะนำทางเราไปถึงจุดหมาย โดยที่เราไม่ต้องควบคุมอะไรเลย แถมในจังหวะขี่ คุณสามารถเติมพลังชีวิต กินสเต็ก กินยา buff ลับอาวุธให้คม ระหว่างการต่อสู้ คุณสามารถเรียก Seikret มาขี่ตอนไหนก็ได้ ที่ผมชอบที่สุดคือจังหวะที่เราล้ม ไม่ต้องลุกเอง เรียก Seikret มาช้อนเราหนีออกจากจุดอันตราย ฟื้นพลังอยู่บนหลังนกแล้วค่อยกลับเข้าไปสู้ แถมเราสามารถกระโดดโจมตีจากหลัง Seikret นั่นแปลว่าเราสามารถโดดขี่มอนสเตอร์ง่ายยิ่งกว่าที่ผ่านมา ไม่ต้องหามุมสูง เรียก Seikret มาโดดใส่เลย มันไว มันคล่องแคล่ว มันตื่นตาตื่นใจ ยิ่งในจังหวะที่คุณเล่น co-op ทุกคนมี Seikret ช่วยกันตี ช่วยกันเปิดแผลปะทะมอนสเตอร์สุดอลังการ มันคือความสนุกสุดเหวี่ยงเท่าที่เกมนี้จะให้ได้ ติดอยู่อย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าภาคนี้มันง่ายไปหน่อย มันง่ายตรงที่ว่าเราเก่งชิบหายเลย แต่มอนสเตอร์มันไม่เก่งตามเรา คือไม่ใช่ว่าศัตรูระดับสูงจะโจมตีไม่แรง ถ้าคุณพลาดก็ยังนอนแมวได้ง่ายๆ แต่ถ้าคุณใช้ทุกทางเลือกที่เกมมีให้ ทั้ง Focus Strike เปิดแผล Perfect Guard ใช้ Seikret หลบ มอนสเตอร์แทบทำอะไรไม่ได้เลย โดน Focus Strike หน่อย อ้าว แผลเปิด ติด Stun Lock เสร็จ ล้ม โดนตีหัวเยอะ อ้าวมึน ล้มอีกรอบ ลุกขึ้นมาเจอขี่หลัง เปิดแผล อ้าว ล้มอีก โอ้ย เห็นแล้วสงสาร คือมันควรจะมีอะไรที่แบบตัดทางผู้เล่นบ้าง อย่างเช่น แผลยิ่งเปิด มอนสเตอร์ยิ่งโมโห ยิ่งโจมตีเร็ว หรือมีท่าที่แบบไล่ Seikret ออกไป ไม่ยอมให้เราขี่ง่ายๆ แต่ก็นะ ถ้าผมไม่ใช้ Charge Blade ออกจาก safe zone ตัวเองบ้าง ก็คงไม่พูดอย่างนี้ แต่ในอีกด้าน ผมว่าปัญหานี้ก็คงอยู่ไม่นาน อย่างที่รู้กัน เดี๋ยวมอนใหม่ก็มา และถ้ามีภาคเสริมมันก็ต้องโหดขึ้นเหมือนกับตอน Iceborne ในช่วงนี้เขาอาจจะให้เราฝึกวิทยายุทธไว้ก่อน เดี๋ยวเจอของจริงในอนาคต RE Engine Engine คู่บุญของเกม Capcom ยุคใหม่ ในเกมฉากเล็ก Single Player อย่าง Resident Evil Devil May Cry แต่ละเกมเทพตลอด ภาพสวยกินเครื่องน้อย แต่พอเป็นเกมโลกเปิด มันกลายเป็นเกมกินเครื่องหนักทันที นี่คือปัญหาที่เราเจอกันมาสักพักแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ Dragon's Dogma 2 มาคราวนี้เป็นตาของ Monster Hunter อย่างแรกที่ต้องชมก่อน รายละเอียดแสงเงาในฉากที่มันสวยนะเอฟเฟกต์แต่ละอย่างมันดูดีมาก โดยเฉพาะพื้นน้ำที่สนับสนุนการสะท้อนแบบ Ray Tracing เปิดกับไม่เปิดนี่คือต่างมาก ถ้าคอมใครเปิดได้ ผมแนะนำว่าเปิดไว้เถอะครับ คือในจังหวะที่แสงเงากำลังเทพสุดๆ มันก็สวยสมกับเป็น Monster Hunter ยุคปัจจุบัน คอมที่ผมใช้ก็ยังเป็น Core i9 Gen 10 RAM 16 GB และก็การ์ดจอ RTX 4080 Super ถ้าจะเล่นเกมนี้บนภาพ 4K กับกราฟิกสุดทุกอย่าง ก็ต้องเปิด DLSS กับ Frame Generation แต่ DLSS ผมเอาไว้ที่ Balance ด้วยความที่เกมนี้ผมไม่ได้ PVP ไม่ได้สู้กับใคร ขอความสวยสักหน่อยละกัน ผลที่ออกมาในฉากที่แบบกินหนักมาก อย่างตรงทุ่งแบบแรกที่ผมตีกับ Arcwell พร้อมกับผู้เล่นอื่น หรือในฉาก Scarlet Forest ที่โชว์ Ray Tracing แบบเต็มที่ ฉากตรงนี้ frame rate จะลงไปอยู่ช่วง 60 แต่ก็ไม่เคยต่ำกว่า 60 จริง ๆ แต่ในฉากที่ไม่ได้กินเยอะมาก อย่างในถ้ำของ map Ruins of Vivaria ฉากนี้ผมได้ frame rate 80 จนถึง 90 คือโดยรวมก็ยังถือว่าเล่นได้ดีแม้จะเป็นคอมที่เริ่มเก่า ดังนั้นถ้าใครไม่ได้หวัง 4K ไม่ได้หวังเปิดสุดหมด การ์ดจอระดับกลางๆ ก็ยังพอเล่นไหว แต่ที่แน่ๆ คือเราต้องเปิด Upscaling เปิด Frame Generation เพราะเกมนี้มันเอาจริง และที่ผมชอบอีกอย่าง คือภาคนี้สนับสนุน Crossplay เล่น Co-op ได้จากทุกเครื่องทำให้เราหาคนเล่นง่ายกว่าเมื่อก่อน แต่ด้วยความที่เกมนี้ผมได้เล่นตั้งแต่ช่วงก่อนวางขาย บอกเลยครับว่าปัญหาหลักไม่ได้อยู่ที่มันกินแรงเครื่องเยอะ ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันล่มบ่อยมาก คือในจังหวะที่เกมล่ม มันไม่ใช่ว่าเล่นๆอยู่ล่ม มันจะเป็นตอนที่ผมกดเข้า optional quest พอโหลดเสร็จเกม crash ทันที ในการ fast travel หรือว่ากดเข้า quest หลักไม่เคยเป็นเลย มันคือบั๊กเฉพาะการเข้า optional quest แล้วมันก็เป็นแบบผีเข้าผีออก บางทีเล่นไป 2 ชั่วโมงไม่เป็นเลยก็มี แต่นอกจากปัญหาเกมล่ม ผมยังเจอปัญหากราฟิกบั๊กที่แบบเกิดเป็นเส้นลายๆดำๆช็อตเต็มจอไปหมด และใครที่สงสัยว่ามันเป็นเพราะคอมผมเก่าหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าผมได้ลองกับคอมที่แรงที่สุด เท่าที่ออฟฟิศเราจะมี Core i7 Gen 13 RAM 32 GB และ RTX 5090 บอกเลยว่าเครื่องนี้มันก็ยังล่ม แถมในเครื่องนี้ผมได้เจอปัญหาหนักกว่าเครื่องอื่นอีก ภาพเกมกลายเป็นเกล็ดไฟดิสโก้ แต่ในด้าน frame rate ก็ต้องยอมรับว่าเครื่องนี้ลื่นที่สุด ฉากที่เครื่องผมเล่นแบบ 60-70 เฟรม เครื่องนี้ไม่ต่ำกว่า 100 เฟรม แถมเปิด DLSS แบบ Quality ด้วย ระดับนี้เล่นไม่ลื่นก็บ้าแล้ว หลังจากที่เกมวางขาย ณ เวลานี้มันก็ยังมีปัญหา แต่ก็ถือว่าน้อยลงจากช่วงก่อนเกมออก แต่ทีมงานพวกเราก็ยังเจอปัญหาเหมือนเดิม เอะอะเกมล่ม เอะอะภาพช็อต แม้ว่าส่วนตัวผมจะเจอน้อยลง แต่อย่างที่บอกครับ บางทีมันผีเข้าผีออก แต่อาการเกมล่มเนี่ยผมว่ามันหนักที่สุด การที่มันมาล่มในจังหวะที่เรากด optional quest หรือว่า investigation นั่นแปลว่าถ้าคุณเก็บ investigation ที่มีจำกัด แล้วเกมล่มตอนที่คุณกด deploy ไปแล้วหนึ่งตาของ quest นั้นก็หายไปเลย ถ้าใครยังเจออยู่ ผมก็หวังแค่ว่าผู้สร้างจะแก้ได้สักทีนะครับ
Never again.
นี่ไม่ใช่แค่เกม Monster Hunter ที่สนุก มันคือเกมยอดเยี่ยมที่น่าลอง มันอาจจะไม่ใช่แนวเกมที่ถูกใจทุกคน แต่ถ้าคุณถูกใจมัน เนี่ยแหละครับ เกมสูบเวลาชีวิต